เรียนนะคะ เราก็จะบอกว่านักเรียนทำอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอเขาได้เรียนตรงเนี้ย เขาเรียนกับมือถือเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขามีอิสระในทางความคิดแล้วเขาก็กล้าที่จะพูดที่จะโต้ตอบมากยิ่งขึ้นอันนี้ไม่ได้อวยนะคะแต่ว่าโรงเรียนใช้จริงก็เลยสามารถที่จะพูดได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณครูค่ะเป็นเรื่องปกติเนาะ เราอยากให้เด็กๆเปิดใจลองเรียนรู้เราก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองด้วยเหมือนกันเป็นเรื่องปกติของคุณครูเราเข้าใจคุณครูทุกท่านในที่นี้มีภารกิจเป็นผู้ช่วยเนาะเพราะว่าเป็นผู้ช่วยจริงๆนะคะเราไม่ต้องไปฝึก speaking ให้เด็กทุกคนเราให้เด็กไปฝึกกับ AI แล้วเราก็ดู dashboard ติดตามผลสอบถามทางท่านรองผู้อำนวยการบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะกับโรงเรียนประชานิเวศค่ะ
ครับจากโรงเรียนประชานิเวศนะครับก็ นะครับก่อนอื่นก็ คุณครู ต้องเปิดใจก่อน
เด็กๆนะคะไม่ว่าเป็นในเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่าอุปกรณ์หรือแม้แต่ตัวคุณครูเองนะคะก็เป็นหนึ่งใน supporter เด็กๆด้วยเหมือนกันเพราะเกิดขึ้นแน่นอนอันนี้พลอยบอกให้คุณครูทุกท่านได้เตรียมใจเลยนะคะครูคะหนูลืม quote ตัวเองค่ะ quote ของหนูคืออะไรเดี๋ยวจะต้องมีมาถามคุณครูแน่นอนซึ่งทั้ง3ท่านเจอมาแล้วนะคะสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นแนะนำเลยนะคะสามารถเตรียม quote แปะหน้าห้องได้เลยดีเหมือนกันนะคะให้เขาได้ติดตาม quote ของตัวเองทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่านะคะว่าตัวถอดบทเรียนวันนี้ของเรานะคะเรามีอะไรมาสอบถามจากประสบการณ์ทั้ง3ท่านบ้างอันดับแรกเลยนะคะขออนุญาตถามทางท่านผู้บริหารโรงเรียนท่านผอ.เลยนะคะว่าการพูดภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษก็คือทักษะสื่อสารสากล ซึ่งเราใช้กันอยู่ ทั่วไปอยู่แล้วนะคะ จึงมีความจำเป็นที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำอย่างเช่นเขาต้องการที่จะเรียนรู้ที่จะหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ระดับนานาชาติ ในเรื่องของการวิจัย หรือว่าในเรื่องของ สื่อการเรียนการสอนต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าในสื่อออนไลน์ต่างๆ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะทุกวันนี้โลกเราเปิดกว้างนะคะแตกต่างจากสมัยก่อนสมัยก่อนนี้ขอใช้สัก 60-70 ปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้สื่อต่างๆเข้าถึงง่ายบทความวิจัยโครงการต่างๆเข้าผ่านอินเทอร์เน็ตได้หมดแต่อาจจะไม่แน่ใจตัวเลขเรียกว่าเกิน 50% ละกันสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นภาษาอังกฤษถูกต้องไหมคะวันนี้อยากจะศึกษาเทรนด์ AI คนที่ทำวิจัยคนเขียนบทความก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติดังนั้นการที่นักเรียนของเราได้ภาษาอังกฤษถือว่าได้เป็นข้อได้เปรียบที่เขาจะเข้าถึงแหล่งข้อมูลเหล่านั้นได้ง่ายแล้วก็เข้าใจมากกว่าที่อื่นท่านรองผู้อำนวยการล่ะคะคิดเห็นอย่างไรบ้างคะว่าภาษาอังกฤษช่วยเสริมประโยชน์สร้างโอกาส
เด็ก สามารถเรียนรู้แล้วก็มีความสามารถพิเศษสื่อสารในการศึกษาต่อ ระดับต่างประเทศ
มองว่าอะไรเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เด็กไทยยังสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะในภาพที่มองก็น่าจะเป็นในเรื่องของ การกล้าแสดงออกความมั่นใจที่จะพูดไม่กล้าพูดกลัวผิดอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เด็กไม่พูดภาษาอังกฤษกันนะคะ ตรงส่วนนี้คิดว่าน่าจะเป็นในภาพกว้างๆที่เป็นกันมากเลยคือไม่กล้าที่จะพูดถ้าจะพูดก็กลัวจะผิดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
เข้าใจเลยค่ะเด็กไทยขี้อายนะคะทีนี้อันนี้ลองคุยกันแบบคร่าวๆนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการค่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมคะว่าถ้าเด็กๆของเราเนี่ยค่ะมีความขี้อายเขินพอจะมีวิธีหรือเทคนิคง่ายๆไหมคะที่เราจะเอาชนะหมายถึงให้เด็กๆเอาชนะความกลัวเหล่านี้ได้บ้างค่ะ
นะครับ ยกตัวอย่าง ฝาแฝดผมเนาะฝาแฝดผมพอดีผมก็มีฝาแฝด ภาษาอังกฤษสองคนเหมือนกันฮะเท่ากัน แต่ แฝดผู้น้องนะครับเขา ได้มีโอกาส นะครับมีโอกาสที่จะได้ไปสื่อสารกับ ต่างชาติต่างประเทศเนื่องจากว่าเป็นไกด์ นะครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะเขาเรียนแล้วเขาได้ไปใช้
นะคะในระดับของโรงเรียนท่านคิดว่าตัว Edsy AI Coach เข้ามาแล้วบริบทห้องเรียนจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะจากเด็กที่ไม่กล้านะคะที่จะพูดหรือกล้าที่จะ นำเสนอหรือสื่อสารต่างๆเขาก็กล้าและเขาก็มีความสุขและพร้อมที่จะมานำเสนอมาพูดมาคุยและพร้อมที่จะร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนที่บางทีโรงเรียนเราก็จัดกิจกรรมเป็นการเสริมนะคะเพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยกระตุ้นเกิดการรักที่จะเรียนภาษาอังกฤษนะคะโดยโรงเรียนของเราก็จะมีกิจกรรม English Day Camp อย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็จะจัดค่ายต่างๆให้กับนักเรียนเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมจะทำให้รู้ว่านักเรียนมีความกล้ามากขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะสื่อสารทางด้านภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะกิจกรรมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยค่ะ
ดีเลยค่ะไม่ได้หมายความว่าเรามี AI ในโรงเรียนปุ๊บจบเลยนี่คือกิจกรรมหลักไม่ใช่นะคะ AI Coach ก็เป็นส่วนหนึ่งในห้องเรียนค่ะแต่ว่าโรงเรียนก็ยังสามารถจัดกิจกรรมอื่นๆเสริมได้ English Day Camp คือหนึ่งในนั้นเป็นการจัดสภาพแวดล้อมเป็นภาษาอังกฤษวันนี้1วันเราจะ speak English กันมีเกมมีอะไรต่างๆมากมายสิ่งเหล่านี้อย่างแรกเลยทำให้เด็กมีทัศนคติที่ดีกับภาษาอังกฤษถูกต้องไหมคะว่าอุ๊ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันสนุกนะการพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนที่เป็นคนไทยด้วยกันก็ไม่ได้แย่ท่านรองผู้อำนวยการมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะมีกิจกรรมอย่างไรสอบถามคุณครูนฤมลท่านแรกเลยค่ะ
ค่ะก็พอใช้อันนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่เราเห็นเนี่ยหนึ่งที่กล่าวไปแล้วก็คือความกล้าแสดงออกสอง การเรียนหรือเวลานักเรียน ผลสัมฤทธิ์นะคะ
ว่าแผนการสอนเราออกแบบเองได้ เราเพียงแค่มีจุดเป้าหมายค่ะ ร่วมกันคือ 30 บทเรียนในปีการศึกษานี้เท่านั้นเอง คุณครูบางท่านอาจจะมองว่า เดี๋ยวให้เด็กๆใช้ในคาบเรียนอาจจะสัปดาห์ละครั้งนะคะ หรืออาจจะให้ใช้ในคาบโฮมรูมหรือ 2 สัปดาห์ 1 ครั้งพาเด็กๆไปใช้ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวสิ่งเหล่านี้เราจะมีการพูดคุยแล้วก็วางแผนกันในช่วงเวิร์กช็อปช่วงบ่ายด้วยนั่นเองค่ะ ท่านผู้อำนวยการล่ะคะ เห็นเด็กๆได้ใช้ตัว Edsy AI Coach ไปบ้างแล้ว รู้สึกว่าเด็กๆเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะเด็กๆก็กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของการทำปฏิบัติกิจกรรม เวลาเดินไปนิเทศในห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะของคุณครูก็จะเห็นเด็กมีความสุขสนุกกับการใช้ AI ตัวนี้ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่า AI นั้นมีส่วนช่วยนักเรียนเป็นอย่างมากเหมือนบอกว่าเป็นโค้ชกับนักเรียนที่จะช่วยให้กับนักเรียนได้เรียนรู้และสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ข้อผิดพลาดของเขาได้ในทันทีค่ะเหมือนว่าเขามีโค้ชติดตัวกับเขาตรงส่วนนี้และนักเรียนก็จะรู้สึกว่ามีความสุขจากอย่างที่เห็นนักเรียนบางคนบอกว่าหนูไม่กล้าเลยเพราะว่า หนูตอบไม่ค่อยได้คะแนนหนูน้อยพอเขาทำเขาได้คะแนนขึ้นมาเขาจะดีใจมากเลยก็เลยถามคุณครูคุณครูก็จะบอกว่านักเรียนเขาได้แรงบันดาลใจว่าเขาทำได้เขาก็เกิดความภาคภูมิใจตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะว่าการใช้ AI หลังจากใช้แล้วนักเรียนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นและกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกในการสื่อสารค่ะ
โอ้เด็กๆมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เป็น attitude ที่ดีนะคะ แล้วก็จากที่เห็นในห้องเรียนเนี่ยเด็กๆก็ enjoy learning เป็นประมาณนี้เนาะ ท่านรองผู้อำนวยการคะจากการที่ได้ไปศึกษานิ
มาก เพราะว่า ในการเรียนของโรงเรียนประชานิเวศปกติ ถ้าเกิดว่าเป็นรายวิชาปกตินะฮะเราจะไม่ให้เด็กใช้โทรศัพท์ หรือใช้เทคโนโลยี นอกจากว่าจะมีการใช้เท่านั้น เพราะนั้น ภายในห้องจะคุมกันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราจะเก็บหมด เพราะฉะนั้นพอ เราให้ตัวนี้เขาไปแค่นั้นแหละครับ ความสุขเกิดนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเขา
ไรในการผลักดันให้โครงการนี้แหละค่ะ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนขออนุญาตเริ่มที่ท่านผู้อำนวยการเลยนะคะ
ค่ะในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะคะสิ่งสำคัญก็คือสนับสนุนนะคะในเรื่องของเครื่องมือนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเช่นอินเทอร์เน็ตนะคะและอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องคอมพิวเตอร์เพราะว่าโรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีวิจิตรก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็ไม่ได้ให้นักเรียนนำโทรศัพท์มาใช้แต่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของเรามีถึง5ห้องเรามีความพร้อมที่จะให้นักเรียนได้เรียนนะคะในการใช้ AI ในครั้งนี้นะคะและสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากที่ สนับสนุนเรื่องเครื่องใช้ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆแล้วเเราก็จะสร้างเครือข่ายนะคะ สร้างเครือข่ายในห้องเรียนนะคะให้กับคุณครู เพราะโรงเรียนของเรามี 10 ห้องคุณครูที่สอนเนี่ยก็จะหลายคนไม่ใช่1คน จะได้มีการแลกเปลี่ยนระดับห้องเรียนระดับโรงเรียน เช่นในเรื่องของ best practice แชร์กันนะคะว่าในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง และแต่ละสายชั้นแต่ละห้องเนี่ยมีการจัดการเรียนรู้อย่างไรที่ถือว่าเป็น best practice เราต้องมาแชร์กัน อันนี้เป็นการสร้างเครือข่ายนะคะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการประเมินและก็ติดตามผลนะคะ โดยเป็นภาพรวมทั้งโรงเรียนเลยว่าสิ่งที่นักเรียนได้ใช้ AI ไปแล้วเนี่ยเกิดผลอย่างไรบ้าง และเรานำมาวิเคราะห์นะคะเพื่อที่จะวางแผนและเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาต่อไปค่ะนะคะ
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ชอบที่ทางท่านผู้อำนวยการบอกว่ามีการแชร์ best practice นะคะในระดับโรงเรียนเนี่ยคุณครูสามารถแชร์ด้วยกันได้เลย แต่พลอยบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าโครงการของเรา เรามีการให้แชร์ best practice แน่นอนนะคะ โรงเรียนไหนที่ผลักดันเด็กแบบว่าโอ้โห สัปดาห์แรกเด็กทำเลยได้ 100%เตรียมตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะติดต่อไปนะคะว่าคุณครูมีเคล็ดลับ วิธีการกลยุทธ์อย่างไรทำไม boost up เด็กได้แบบถึงใจขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวจะเอา best practice นั้นมาแชร์ให้กับคุณครูท่านอื่นๆได้รู้ด้วยเหมือนกันนฤมลนะคะชอบที่คุณครูบอกว่าเป้าหมายของเราคือเด็กๆใช้งาน 100%นะคะคุณครูค่ะ30 บทเรียนอยากให้เด็กๆเนี่ยฝึกเต็มที่ฝึกครบ 100%ถ้าฝึกซ้ำทบทวนได้ยิ่งดีเป็นกำไรให้กับเด็กๆในฐานะคุณครูอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งเครียดไปก่อนนะคะอย่างที่บอกว่าหน่วยงานกรุงเทพมหานครไม่ได้มอบโครงการนี้เพื่อเป็นภาระให้กับคุณครูแต่นี่คือการลดภาระคุณครูเราอยากให้คุณครูเนี่ยได้ลองใช้ AI ในห้องเรียนลดภาระการตรวจการบ้านลดภาระการสอบ speaking หรืออะไรก็ตามแต่คุณครูสามารถประยุกต์ใช้ในห้องได้เลยทางท่านรองผู้อำนวยการล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณครูและผู้บริหารอีก136โรงเรียนบ้างคะ
ครับผมฝากถึงคุณครูก็คือหนึ่งเปิดใจนะฮะเปิดใจรับมันก่อนนะครับถ้าเปิดใจรับแล้วทุกอย่างมันก็จะสบายนะครับ ผู้บริหารเปิดใจรับนะครับเตรียมเครื่องมือให้พร้อมนะฮะสัญญาณเน็ตให้พร้อมเครื่องคอมให้พร้อมโทรศัพท์มือถือ 10G ไปเลยนะครับรวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็อธิบายชี้แจงสรุปนะครับอธิบายชี้แจงให้กับ คุณครูฟังผู้ปกครองฟังทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรนะครับเด็กจะมีความสุขอย่างไงนะครับและจะไปต่อยอดอย่างไรอย่างเนี้ยอธิบายให้เขาได้รับรู้นะครับแล้วก็การดำเนินการก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มีความสุขนะครับเด็กๆมีความสุข คุณครูมีความสุขและที่สำคัญคือความภาคภูมิใจของผู้ปกครองนะฮะอันนี้ยอมรับ จริงๆฮะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ก็คือเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมอุปกรณ์นะคะ คุณครูขา 10G อาจจะน้อยไปขอ 20G นะคะ เอาแบบว่าโรงเรียนของเรา 100% แซงโรงเรียนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าอุ๊ยเรามีรางวัลให้ด้วยนะคะ โรงเรียนที่ complete 100% เร็วสุดเด็กทำครบเร็วสุดเรามีของรางวัลแจก แต่เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องของรางวัลเดี๋ยวพลอยเล่าให้ฟังหลังจากเราเบรกนะคะ ทีนี้ท่านสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านผู้อำนวยการค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้อำนวยการผู้บริหารคุณครูอีก 136 ที่บ้างคะ
ค่ะอยากจะเรียนว่า Edsy AI Coach นะคะเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะแล้วก็เป็นจะช่วยที่จะมาเติมเต็มในวิธีการสอนของคุณครูนะคะเพื่อที่จะมาพัฒนาทักษะการศึกษาทางด้านภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพและสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลย การเสวนาในวันนี้หลักๆวัตถุประสงค์เลยคือเราอยากจะให้คุณครูทุกท่านที่ยังไม่เคยเอาตัว AI Coach ใช้ในห้องเรียนจริงๆ ได้เห็นภาพได้ซึมซับประสบการณ์นะคะว่าคุณครูอย่าเพิ่งตกใจไปท่านที่2นะคะนายประสิทธิ์พิทักษ์พิศวงศ์ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนประชานิเวศค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการมากเลยนะคะ และท่านสุดท้ายค่ะ คุณครูนฤมลกุลวงน้อย คุณครูผู้สอนภาษาอังกฤษโรงเรียนบ้านบางปะกะปิค่ะ ขออภัยค่ะ บ้านบางกะปิค่ะ ขอบพระคุณคุณครูทั้ง3ท่านมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ่าย